ตัวร้ายต้องออกมาขอบคุณ หลังเรตติ้งจบสวยมากมาย ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีการแสดงก็ยังดีเหมือนเดิมนะคะ ดีจนเรตติ้งดีเกินต้านสำหรับกอล์ฟ เบญจพลที่ล่าสุดรับบทเป็นน้าเชิด ในละครเรื่องดอกหญ้าป่าคอนกรีต ตีบทแตกจนโดนคนดูฟาดยับสนั่นโซเชียล จนเจ้าตัวต้องออกมาโพสต์ไอจีส่วนตัวรายยาวขอบคุณ เช่นต้องบอกว่ากราบขอบคุณทุกความเกลียดชัง ที่คุณผู้ชมมอบให้กับน้าเชิด ละครดอกหญ้าในป่าคอนกรีตมากนะครับ คัดข้อความมาลงแค่บางส่วนได้ทั้งหมดสามรูปนะจ๊ะ แฮชแท็กพี่สำนึกไม่ทัน แฮชแท็กดีใจกับทุกภาคส่วนของละครเรื่องนี้ด้วย แฮชแท็กเรตติ้งปังมาก และแฮชแท็กช่องวันสามสิบเอ็ด กราบขอบคุณพี่ชายสุดที่รัก พี่ปอนนิพนธ์ ผู้บริหารช่องวันที่ดีไซน์คาแรคเตอร์ตัวน้าเชิดให้ผม ว่าควรเล่นออกมายังไงให้ได้จนสุดขั้วแบบน่าหมั่นไส้ที่สุด ที่สำคัญคือมอบโอกาสให้ผมได้พลิกบทบาทการแสดงแบบสุดโต่งจากละครเรื่องนี้ ขอบคุณมากครับ พี่โอ๊ตบุตรรัตน์ผู้เขียนบทประพันธ์และบทละครเรื่องนี้ได้สนุกทุกมิติ จนทำให้คนดูอินและลุ้นอย่างสนุกได้ทุกตอน พี่นุ่นหลักเขตผู้กำกับสายขยี้ที่ช่วยขยี้ให้ตัวละครทุกตัวมีมิติ และทำให้ตัวละครนะเชิดออกมาเร็วสมใจนักแสดงอย่างผมแบบสุดๆเลยครับ ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนละครเช่น กอล์ฟ เบญจพลเล่นเรื่องนี้ร้ายลึกนะ น่าเจอเปลือกทุเรียน อยากเห็นน้าเชิดเดินต่อยสักที เดี๋ยวก็ฆ่ากันเองเพราะไอ้เชิดอยากเป็นใหญ่ เกลียดน้าเชิดมากเรื่องนี้บอกตรงๆ เชิดเอ้ยลอยหน้าลอยตาหน้าตบเหลือเกิน เกลียดไอ้เชิดดูหน้ามันทำเป็นต้นค่ะ เรียกว่าเล่นจนคนดูอิน อินไม่รู้จะอินยังไงแล้วนะคะ คุณกอล์ฟ เก่งมากค่ะ